นดีมีเธอคนนี้ให้ชื่นใจ <laughs> แต่งงานก็สวยพอมีลูกสวยมากเลยขอบคุณค่ะ อืม เอา สวัสดีค่ะเรามาเล่นอันนี้กันดีกว่าสวัสดี อุ๊ยไหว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 ปุ้มปุ้ม ลงมาเลย สวัสดีมาดูนี่แล้ว มี ทอฟฟี่ ใบไม้ ยีราฟคอยาว ไม่สนใจ อยากปีนมากกว่าอุ้ยสวัสดีดูนี่อะไรนี่สวัสดีค่ะ ตัวอะไรอะ นกไหมนกไหมใช่นกไหม <laughs> อันนี้ต้นไม้นกนกเหมือนนกหน้าบ้านเราหรือเปล่านะจิบจิบไหม อืม จิบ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  อืมมีนี่ด้วยนะมีดอกไม้ด้วยนะ น้องแสนดีน่ารักขอบคุณพี่ๆค่ะฝนตกไหมคะวันนี้ ที่บ้านฝนตกหนักมากเลยฟ้าช่วงนี้ฟ้าแรงมากเลยทุกคน แป๊บเปรี้ยงแป๊บเปรี้ยง ทุกคนต้องระวังด้วยนะเผื่อใครที่แบบ ขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าเดินตามท้องถนนต้องระวังฟ้าให้ดีช่วงนี้ฟ้าแรง เอาอะไรคะ ฉันจะเอาอะไร ดอกไม้ สวยไหม สวยไปไปเดินไปเดินไป เดินไปเอาเองได้ไหม ตืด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  ตืดตืดตืด ตกหนักเลยใช่หูช่วงนี้แบบ เห็นในคลิปอะค่ะที่เขาไปแคมปิ้งกันที่ไหนนะที่เหมือนท้ายเขื่อนหรืออะไรสักอย่างแล้วแบบลมพายุหมุนอะ เขาเรียกลมบะหมูเหรอ น่ากลัวมากพัดเต็นท์พัดคนปลิวเลยอะทุกคน นึกถึงว่าถ้าเกิดเต็นท์มันปลิวขนาดนั้นแล้วถ้าเกิดแบบตัวคนปลิวขึ้นไปใน ในพายุงวงอะไรงวงช้างเงี้ยน่ากลัวนะ สมัยเด็กๆก็จะให้พูดคำว่าอะไรนะหมูตายหมูตาย <laughs> ฟ้าแรงมากใช่น่ากลัว ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ดูจากญี่ปุ่น โอ้ สวัสดีค่ะ สิบหก องศา โอ้ อยากไปเที่ยวญี่ปุ่น เดี๋ยวรอให้แสนดีโตอีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวหนูจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน คือที่จริงอ่ะ มี plan อยากไปเที่ยวญี่ปุ่นตั้งแต่ ตั้งแต่ท้อง ท้องได้จำได้ว่าท้องน่าจะสองเดือนสามเดือนนะคะ นั่นแหละ อยากไปมาก แต่ทีนี้เรามีภาวะที่แบบแท้งคุกคามช่วงนั้น ก็เลยแบบ cancel ทุกอย่างเลยเสียดายมาก จองไว้หมดแล้ว จองตั๋วจองที่พัก แต่ว่าพอพอมีภาวะแท้งคุกคามอ่ะ ก็เลยแบบต้อง cancel ไปนะคะ เพราะว่าเดินทางไม่ได้ มันอันตราย คุณหมอก็เลยบอกว่าให้ให้ อยู่เมืองไทยดีกว่าอะอยู่เมืองไทยก็ยังทำงานได้ แล้วก็เดินทางรถอะไรเงี้ยได้ แต่เดินทางเครื่องบินยังน่าห่วงอะไรเงี้ยค่ะ อืม อืม หอมมากเลย โชคดีที่เราไม่ดื้อ เราไม่รั้นที่จะไปเที่ยวช่วงนั้น อืม ป้า ที่อยุธยาฝนน้ำท่วมเลยค่ะ สู้ๆนะช่วงนี้หน้าฝนเนาะปลายฝนต้นหนาวเนาะค่ะ รู้สึกร้อนหน้า <laughs> เมื่อวานไปทำตัว เมื่อกี้หนูบอกไปแล้วเนาะ โวโวนิวเมอร์โวนิวเมอร์มันก็เป็นเครื่องเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันให้พลังงานความร้อน เนี่ย เหมือนอมลูกอมไว้เลย เขาบอกว่ามันจะไปสลายแฟตนะทุกคน เผื่อใครที่แบบว่า อุ้ย เผื่อใครอยากไปลองนะ แต่ว่าต้องทนแบบทนความร้อนได้นะ มันร้อนนะคะ มันเป็นเครื่องเนี่ยแหละ มีใครเคยลองบ้าง ใช้แบบพลังงานความถี่ความร้อน ว้า สันนี้จะไลฟ์เหรอ แล้วสันนี้จะใช้อะไรคะลูก <gasps> ดูจิ แก้มบวม โอ้ยดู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  เต็มที่เลยสันนีอยากเล่นอะไรเต็มที่เลย สันนีอยากเล่นอะไรคะ ใช่ มันจะทำให้ลดไขมันบนใบหน้าค่ะ แต่ของหนูทำเฉพาะตรงแก้มนะ เพราะหนูเป็นคนมีแก้ม ก็คือแบบเราออกกำลังกาย แต่ตัวเราอ่ะก็ลดลงแหละ แต่ว่าแก้มเราไม่ค่อยลด เราก็เลยต้องไปใช้ตัวช่วยค่ะ น้องเปาหน้าเด็กมาก <laughs> ขอบคุณค่ะ ฮัลโหลค่ะ โอ้มีคนสั่งน้ำพริกเหรอคะ ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ เอากี่กระปุกดีคะ ฮัลโหล แม่คุณเหรอ โอเค แม่คุณ อ่ะ ค่ะ แม่คุณอยากคุยด้วยค่ะ ฮัลโหล หลอกก็ไม่ได้แต่ดีรู้หมด ฉีดแฟตฉีดแฟตใช่ไหมแก้มอันไหนเห็นผลว่าโอ้อันนี้ก็เอ่อคล้ายๆกันเลยหนูว่าคล้ายๆกันนะเพราะว่า แต่อันนี้มันใช้เครื่องไงมันไม่ต้องมันไม่ต้องเจ็บตัวถึงขนาดแบบเอาเข็มเข้าหน้าใช่ไหม แต่อันนี้คือมันใช้เครื่องแต่มันก็รุนแรงแบบ แก้มอุ่นอะ <laughs> เห็นผลชัดกว่าเหรอถ้าถ้าถ้าฉีดเลยมันก็จะเห็นผลไว แต่เครื่องมันก็ต้องใช้เวลาสักนิดนึง นะคะแต่หนูว่าผลลัพธ์พอๆกันแหละ เคยไปฉีดแฟตแต่ว่ามันเจ็บเจ็บอะเดินยาแล้วมันเจ็บ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดเรากลับมากินเหมือนเดิมหรือว่าเอ่อกินเก่งเหมือนเดิมอะไรเงี้ยไขมันมันก็ขึ้นเหมือนเดิมแหละค่ะ เพราะเราเป็นสายกินไง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮะ เออ <laughs> ใจเย็นๆ แสนดีน่ารัก ขนตายาวอืมเป็น เด็กที่โชคดีที่ ขนเยอะ ผมเยอะคิ้วเยอะขนตาเยอะ ชื่อน้องแสนดีเป็นเพลงของพระเจ้าใช่ไหมคะชื่อ แซนดี้เหรอ เออไม่มั่นใจอ่ะ ตาแป๋ว อือ แสนดีเล่นอะไรคะบอกพี่ๆได้ไหม อ๋ออันนี้นะ ใช่ไหมคะ อ๋อ อ๋ออ้าวไม่ทิ้งสิลูก พี่หมีเนี่ยพี่หมีเก็บนี่นะโอเคนะ แสนดีเหมือนพ่อแสนดียิ้มหวานหน่อยได้ไหมคะ ยิ้มหวานหน่อยได้ไหมคะ ในวงยังไม่ว่างค่ะ ดูท่านั่ง ท่านั่ง signature อ๋อรักอีกแล้วรักใครอะลูก รักอ๋อรัก baby แสนดีเห็น baby เหรอ ฮะ แสนดี น้องเนี่ยน้อง แสนดี kiss น้องเหรอคะ โอ้รักอีกแล้วรักทุกอย่าง ทำไมต้องมีน้องให้แสนดี อืม อย่างเอิร์ธก็ลูกคนเดียวนะ ของเปามีพี่ชายก็คนละ feel กัน เล่นทุกอย่างยกเว้นของเล่น <laughs> นั่นน่ะสิคะ ชอบมากเลยลังกระดาษลังหรือว่าไอ้พวกถุงพลาสติกอะไรเงี้ยชอบมาก อะไรที่เป็นของเล่นก็ไม่ค่อยเล่น ชอบคลิปพ่อแกล้งแสนดี <laughs> ผลไม้อู้อะไรบ้างน่ะ เลมอนเลมอน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่พี่ ดูของดิกระจุยกระจายมาก นี่ของเบบีนะเนี่ย เนี่ย อันนี้คือตอนที่แสนดียังเดินไม่ได้แสนดีต้องนอนตรงนี้นะคะ คลังสมบัติถูก แสนดี monkey แสนดี monkey monkey มีเพลงไหม อ๋อ แล้วมันทำอะไรได้ เอ๊ะ monkey monkey อึบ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  อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ อันนี้มัน มันมีเสียงข้างในด้วยนะ มันมีกล่องอะไรข้างในสักอย่างแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง อืม เอ เราไว้ทำอะไรนะหรือดึงหูเอ๊ะหรือดึงนี่ มังคีมังคีมีเสียงไหม เอาไว้ทำอะไร อ๋อ อันนี้พระอาทิตย์ สวัสดีค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะแม่ไฮ แม่ไฮได้ไปไลฟ์กับน้องเจนนี่หรือยัง <laughs> แม่ไฮได้ไปไลฟ์หรือยัง โอ้ วันแรกๆนี่หนูติดตามแบบ ยาวนานมากในไลฟ์น้องอะค่ะ แต่ว่าหลังๆคือแบบโอ้ ตามนี่ตาโบแน่เลย <laughs> ปังๆนะคะ ปังๆนะคะ แสนดีสวัสดีหน่อยค่ะ แสนดีจ๋า แสนดี แสนดี kiss หน่อยได้ไหมคะ จุ๊บๆหน่อยได้ไหม จุ๊บๆหน่อยได้ไหม พรุ่งนี้โอเคค่ะ พรุ่งนี้นะทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้แม่ไฮด้วยนะ แม่ไฮจะไปไลฟ์กับน้องเจนนี่ ไม่แน่ใจว่าไปกี่โมงเนาะแม่เนาะ เดี๋ยวจะดูยาวๆเลย น่าจะสนุกแน่นอน อืม รอติดตามเลย ขอให้ยอดขาย เขาไปหมื่นบ้าน สามหมื่นบ้าน แม่ไฮเอากี่หมื่นบ้านดีคะ ฮะ กลมๆ นะแสนดีบอกให้แม่ไฮ เอาเยอะๆเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เอาเมื่อกี้หนูโดนบล็อกไปไม่รู้ว่าเพราะอะไร เดี๋ยวต้องออกแล้วก็เข้าใหม่ บางครั้งเราก็ไม่รู้กฎกติกาของเขาเนาะว่ามันห้ามอะไรบ้างเนาะค่ะ เดี๋ยวต้อง กางเขาเรียกว่าอะไร ทำแบบน้องเจนนี่อ่ะที่แบบว่า มีกฎอะไรบ้างเราต้องดูให้ดี น้องได้ขวบแล้วค่ะ น้องได้หนึ่งขวบแล้วค่ะ พรุ่งนี้ทุกคนอย่าลืมติดตามนะ แม่ไฮจะไป เอ่อ จะไปไลฟ์กับน้องเจนนี่นะคะ <laughs> โอ้ยได้ของราคาดีด้วย แล้วก็ได้สนุกด้วยนะ ติดตามเลยแหละ พี่เลี้ยงของน้องแสนดีอ่ะ ป้าพานอ่ะ ชอบช็อปมาก แล้วเขาก็ดูทุกวันเลย <laughs> แสนดีจ๋า แสนดีจ๋า กำลังวุ่นอยู่ค่ะ กำลังมีสมาธิกับการเล่นอยู่ ฮ่อพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ เอาอันเดียวพอนะ แล้วแสนดีก็เช็ดนะ แสนดีเช็ดทำความสะอาดนะคะ พอแล้วนะ ทำความสะอาดไป อืม รีวิวของเล่นหน่อยค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ ของเล่น มาลุมมาตุ้มกันไปหมดแล้ว เช็ดยังไงคะ เช็ดทำความสะอาดนะ ถูถูถูพอแล้วนะ ให้แสนดีเอานี้ เอานี้เช็ดอันนี้ได้ไหม เช็ดโทรศัพท์ได้ไหม นะ พอแล้วลูก ใช้แค่อันเดียวพอ โอเค เช็ดให้หมดเลยค่ะ โอเคค่ะ ได้เดี๋ยว เดี๋ยวหนูลงไลฟ์อันนี้แล้วเดี๋ยวหนูเข้าใหม่ดีกว่าเพราะหนูโดนบล็อกไปไม่รู้ว่าเพราะอะไร เชื่อได้ว่าของแท้ใช่ถูกต้องค่ะในไลฟ์คือเราเชื่อได้เลยว่าเป็นของแท้เพราะว่า เจ้าของร้านค้าเขามา ไลฟ์กันเองเนาะ ดื้อดื้อดื้อ เดี๋ยวหนูลงไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวหนูเข้ามาใหม่